ศรีจันทร์ ศรีจันทร์ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เอ็ม อย่าไปทางคุณ เอ็ม อย่าไปทางคุณ สุขสันต์วันเกิดโมเมนะคะ จากใจหนูดาวเดอะแก๊งนะคะ มีแต่ชุดสวยๆ เลยนะคะ เข้ามากดไลค์กดติดตามให้กำลังใจน้องบุญครองด้วยนะคะ ศรีจันทร์ไปไหนแล้ว ศรีจันทร์
มื้อนี้บอกกินอ้อยบ่
<laughs>
กินอ้อยไหมจ๊ะ
เอาเลย เลย มาเลยค่ะ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
มีแต่ชุดสวยๆ เลยนะคะ แม่ๆ ค่ะ อันนี้นะคะ วันเกิดนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ โมเมนะคะ จากใจหนูดาวเดอะแก๊งนะคะ
เนี่ยตะไคร้
อันนี้ดูช้างแฝดนะคะ ช้างแฝดอรไทยนะคะ ช้างแฝดนะคะ แม่ๆ ค่ะ
ว่ามันกระโทรมาคือกัน พอดีมัน
ช้างแฝดของน้องอรไทยนะคะ
เป็นคนละมื้อ
ใส่ชุดสวยๆ มาเหมือนกันนะคะ เข้ามากดไลค์กดติดตามให้กำลังใจเราด้วยนะคะ
อ๋อ มันมีอยู่สองงานนะ พอดีมันชนกันนะ เขาก็ทางพุ่นก็โทรมา ทางนี้ก็โทรมา
มีแต่ชุดสวยๆ เลยค่ะ รอนะคะ รอก่อนนะคะ รอให้ช้างมาครบก่อนนะคะ เราก็จะสุขสันต์วันเกิดให้น้องโมเมพร้อมกันนะคะ
มันอยากจะกินอ่ะ มันเห็นแล้วมันอยากเนี่ย
อันนี้จะเป็นช้างแฝดนะคะแม่ๆ อันนี้จะเป็นช้างแฝดค่ะ
ช้างไปอาบน้ำแต่งตัวกลับมา ช้างดึงหูขาด ช้างหมู่นี้มันบ่แม่นช้างยาง ถ้าเจ้าสิเฮ็ด เจ้าต้องอาบน้ำเรียบร้อย แต่งตัวเรียบร้อย จั่งค่อย
ช้างแฝดเนาะ
ค่ะ นี่ช้างแฝดค่ะ
ช้างแฝดนะคะนี่
นี่ช้างแฝดครับ มา
ค่ะ มาร่วมงานเขาเนาะ เนาะพ่อควาญเนาะ
สวัสดีครับเร็ว สวัสดีสวย
สวัสดีสวย แม่แม่น้อย โอ้ นี่นะคะ นี่ก็เป็น
ทำไมมันใส่หูมันก็ ของมันยังอยู่ กลับมายังเรียบร้อย ช้างมื้อนี้มันต้องแต่งแล้ว โอ้ย อาบน้ำเตรียมโตช้างแล้ว เพราะว่าตัวอื่นมันบ่เป็นคือเขาหรอวะ แต่ว่าหมู่นี้มัน
อันนี้น้องโมเมนะคะ น้องโมเมเป็นเจ้าของวันเกิดนะคะ น้องโมเมเป็นเจ้าของวันเกิด ใส่ชุดมาโทนสีน้ำเงินนะคะ ใส่ชุดโทนสีน้ำเงินสวยมากเลยนะคะ
สวยนะคะ มาหาผู้บ่าวนะคะ
เอ็ม มีแต่ชุดสวยๆ หล่อๆ เลยนะคะ
ถ่ายบุญเสเพลงเนี่ย เราสงวนลิขสิทธิ์เส สงวนไหม
เขาไม่สงวนหรอก
เนาะ
งานกำลังจะเริ่มนะคะ แม่ๆ นะคะ ช้างมาด้วยกันประมาณ 50 เชือกนะคะ มาร่วมความแสดงยินดีกับน้องโมเมนะคะ <laughs> อันนี้ศรีจันทร์จะเต้นรอแล้วนะคะ ศรีจันทร์นะคะ น้องศรีจันทร์จะเต้นรอแล้วนะคะ ศรีจันทร์นะคะลูก เต้นรอก่อนเนาะ <laughs> ดูน้องเต้นนะคะ น้องเต้นรอก่อนนะคะ ลืมเสียงเพลงไม่ได้นะคะ ฝากแม่ๆ เข้ามากดไลค์กดติดตามให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ บุญครองก็เห็นสาวไม่ได้นะคะ เห็นสาวไม่ได้นะคะ บุญครองเห็นสาวไม่ได้เลยนะคะ น้องแตงโมก็มาด้วยนะคะ น้องแตงโมก็มาด้วยค่ะ น้องแตงโมก็มาด้วยนะคะ น้องแตงโมก็มีชุดสวยๆ นะคะ มีโบข้างหน้าสวยๆ เลยนะคะแม่ๆ ค่ะ
โชว์โบเลยนะ มาโชว์โบ
อ่ะ โชว์โบหน่อยก่อนลูก โชว์โบก่อน อ่ะ โชว์โบก่อน สวัสดีค่ะก่อนด้วย
โอ้ย โบปลิวเลยครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ เสียงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากแม่ๆ เข้ามากดไลค์กดติดตามให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ คุณแม่ขา กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจน้องบุญครองด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ช้างจะมาร่วมความแสดงยินดีนะคะ ประมาณ 50 เชือกนะคะแม่ๆ อย่าลืมให้แม่ๆ เข้ามาดูรับชมด้วยนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ ตามไปดูกันได้เลยนะคะ
โมเมเดินรับแขกยังไม่หยุดนะครับ ดูครับ
รับแขกเลยน้องโมเม
น้องกะละมังก็มาด้วยนะคะ น้องกะละมังนะคะ สาวกะละมังนะคะ กะละมังคือได้ชุดสวยแท้กะละมัง ชุดสวยๆเลยนะคะ น้องกะละมังนะคะ น้องกะละมังชุดสวยๆกับน้อง อุ้มบุญนะคะ ชุดจะมาในโทนสีเดียวกันนะคะ อันนี้น้องเดอะแก๊งนะคะ เดอะแก๊งระฆังเขียวนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขียวเนาะ ของงานนะคะ
วันนี้นะคะ เจ้าของวันเกิดก็จะเด่นสักนิดนึงนะคะ เป็นเจ้าของวันเกิดนะคะ ชุดสวยมาโทนด้วยสีน้ำเงินนะคะ น้องชื่นนะคะ น้องดาวก็มาด้วยนะคะ น้องชื่นน้องดาวก็มาด้วยค่ะ
ตกใจหมด
มาร่วมแสดงความยินดีประมาณนะคะ ประมาณ 50 เชือกนะคะแม่ๆ เข้ามาดูกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจเราด้วยนะคะ
เดี๋ยวหนีก่อน เดี๋ยวหนีแม่มา เดี๋ยวหนีเลย หนีเที่ยวเลยนี่
น้องกะละมังสิบ่ลืมกะละมังเลยเนาะ เอากะละมังมานำตลอด <laughs> ไปไหนก็เอากะละมังไปด้วยนะคะ น้องกะละมังนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ คือกะละมังนะคะ
เดินต้อนรับแขกนะคะ เดินต้อนรับแขกนะคะ
ปล่อยเลยนะแม่ๆนะผมปล่อย เราเลี้ยงง่ายครับผม เลี้ยงง่ายครับปล่อยอยู่กับกะละมังก็อยู่นะผม
ใจเย็นนะกะละมัง
สนใจนะครับน้อง ผ่านมาอยู่ไม่เป็นไรนะผม ปล่อยให้ครับทิ้งไว้กับกะละมังผมอยู่กับกะละมังอยู่อย่างนั้นแหละครับ ตามกลางวงล้อม
ค่ะ ดูบรรยากาศนะคะคุณแม่ดูบรรยากาศนะคะ <laughs> มาด้วยกันหลายเชือกนะคะแม่ๆน้องดาวก็มาด้วยนะคะ น้องดาวมงคลก็มาด้วยนะคะ ถามในเด้น น้องดาวมงคลก็มาด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดาววันนี้ทำไมไม่มีชุด <laughs> ชุดไปไหนเนาะนางดาว
ชุด ผู้บ่าวไทยบ้านครับ
ผู้บ่าวไทยบ้านนะคะ
ง่ายง่ายอยู่ง่ายครับ
ค่ะ
ครับ
น้องดาวใส่ชุดผู้บ่าวไทยบ้านมานะคะ วันนี้นะคะ ใส่ชุดผู้บ่าวไทยบ้านมา ปะแป้งมาซะสวยเลยนะคะ ปะแป้งมาซะสวยเลยค่ะ มาอันนี้ซื้อยังก่อน อ๋อน้องลำพูนก็มาด้วยนะคะ คุณแม่ลำพูนนะคะ <laughs> มาในโทนชุดสีแดงด้วยนะคะ มาในโทนชุดสีแดงค่ะ
มางาน น้องโมเมนะคะ
แม่ลำพูนก็มาด้วยนะคะ แก๊งหลังคาเขียวมานะคะ มาทุกเชือกเลยค่ะ ดูนะคะ ดูน้องช้างของเรานะคะ ได้ทานนะคะ วันเกิดวันนี้วันเกิดของน้องโมเมนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ผลไม้นะคะ ผลไม้รวมนะคะ
หมาเล่นลุดลง
หมามาหลายเนาะ อันนี้ส่วนเกินนะคะ ส่วนเกินก็มาด้วยนะคะ แขกไม่ได้รับเชิญนะคะ ควานเดียก็มาด้วยนะคะ ควานเดียก็มาด้วยค่ะ <laughs> เจ้าของวันเกิดเดินรับแขกอยู่นะคะ น้องโมเมเดินรับแขกอยู่นะคะ วันนี้นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ อันนี้พังอะไรคะ ยาย่า น้องยาย่านะคะ น้องยาย่าก็มาด้วยนะคะ ใส่ชุดสวยๆเลยนะคะ ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ <laughs> อยากเต้นแล้วนะคะ น้องยาย่าอยากเต้นแล้วนะคะ เห็นเพลงไม่ได้นะคะ อยากโยกแล้วนะคะ <laughs> ช้างนะคะประมาณ 50 เชือกนะคะแม่ๆวันนี้นะคะ ช้างมาร่วมสอนแสดงปีประมาณ 50 เชือกนะคะ มีทั้งชุดผู้บ่าวไทยบ้านนะคะ มีทั้งชุดโทนสีเหลืองสีแดงนะคะหลายๆนะคะ
ครับครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ดูน้องบุญครองนะคะ ดูชุดน้องบุญครองนะคะ ครั้งแรกนะคะ น้องเพิ่งได้ใส่ชุดนะคะ ยืมชุดน้องโมเมมาใส่นะคะ <laughs> แต่น้องใส่ก็ดูหล่อนะคะแม่ๆชุดของน้องบุญครองยังตัดไม่เสร็จนะคะ ชุดของน้องบุญครองยังตัดไม่เสร็จนะคะ <laughs> กะละมังกินอย่างเดียวเลยนะคะกะละมังกินอย่างเดียวเลย <laughs> ไปไหนก็ต้องพกกะละมังด้วยนะคะ น้องกะละมังสมชื่อกับชื่อก็ว่ากะละมังด้วยนะคะ สมชื่อเป็นกะละมังนะคะ นายยังไปเดี๋ยวบ่นี่ ยังไปเดี๋ยวบ่นี่ กะละมังมาสิมานี่
แฟนคลับ
<laughs> น้องมีตังก็มาด้วย
นะคะมากินหญ้า
อันนี้สาวอุ่มค่ะ
บ่กินบ่กินก็หาให้กินเด้อค่ะนี่ กินเองค่ะ หากินเอง
โอ้ อันนี้คือน้องอุ้มบุญคือหันหลังใหายเนาะนี่เนาะหันหน้ามาทางพี่เนาะนี่
คุณนายก็นั่ง
<laughs>
นะคะ ไปบ่ได้
ฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นเจ้าของวันเกิดนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ น้องโมเมเดินรับแขกอยู่นะคะ
เอาเลยละ กินให้มันอิ่ม มากเลยนะคะหลายเชือก
น้องบุญครองกินอย่างเดียวนะคะคุณแม่น้องบุญครองกินอย่างเดียวนะคะ
เพื่อนมาหาหลายแถมมีตังค์
<chuckles>
โอ้มีตังค์เพื่อนมาหานะคะ ไปบ่ได้หมู่มาหา
บุญครองกินอย่างเดียวเลยนะคะบ่ปากบ่เว้าเลยนะคะกินอย่างเดียวเลยค่ะ
ไปไม่ได้นะคะ ได้ สัมผัสไว้เพื่อนมาหา
มาหลายเชือกนะคะแม่ๆมาหลายเชือกนะคะ อุ๊ยคุณแม่มีชุดสวยๆเลยคุณแม่ดูน้องช้างน่ารักนะคะคุณแม่
เสียบหลายเสียบหลาย
<chuckles>
บ่ได้กินยาเจ้าของวันเกิดเด้อ
สวยๆทุกตัวเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีนะคะ <chuckles> วันนี้น้องบุญครองก็ได้ใส่ชุดนะคะใส่ชุดน้องยืมน้องโมเมมาใส่นะคะพอดีชุดน้องบุญครองนะคะยังตัดไม่เสร็จนะคะวันนี้ ก็ได้ชุดจากน้องโมเมมาใส่นะคะควานเขียวให้ยืมก่อนเนาะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะช้างสวยๆหล่อๆกัน
แยะมากเลยนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพเด้อ
หมดเลยค่ะ ชุดเขียวใช่ยาย่าไหมคะใช่ค่ะใช่น้องยาย่าค่ะ อันนี้ชุดเขียวจะเป็นของอะไร หลังคาเขียว ปีด ปีด ปีดอันนี้ซื้อยังก่อน อันนี้นาโนนะคะนาโนใส่ชุดสีเขียวนะคะ <chuckles> ไม่ใช่ยาย่านะคะยาย่าจะใส่ชุดโทนสีชมพูนะคะ อันนี้นาโนนะคะนาโนใส่ชุดสีเขียวค่ะ อันนี้น้องอุ้มบุญนะคะน้องอุ้มบุญชุดโทนสีชมพูนะคะแม่แม่ ชุดโทนสีชมพูค่ะ <chuckles>
อยากกินหญ้าแบบนี้
น้องมี น้องมีตังก็มาด้วยนะคะน้องมีตัง สาวอุ้มสวยหวานมากค่ะสาวอุ้มต้องสวยต้องหวานนะคะอืม ดูสาวอุ้มสวยๆเลยค่ะ
ขอบคุณพี่เมย์เด้อนี่ให้สาวอุ้มได้มาหาเล่มหญ้า
<laughs>
อาหารเยอะมากเลยครับข้างในครับ
ไม่ อาหารเยอะแต่อุ้มรู้สึกว่าอุ้มอยากกินที่นี่นะคะอุ้มชอบโมเมแซ่บค่ะ
อุ้มไม่ชอบ อุ้มชอบแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ เอาเต็มที่เลย
อุ้มชอบนะคะอุ้มชอบเล็มหญ้าแบบนี้นะคะไม่เข้าไปกับเพื่อนเลยนะคะ
เขาพี่ฮอดอะไร
มีแต่สวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยค่ะนะคะแม่ๆค่ะ นี่ค่ะเจ้าของวันเกิดอยู่นี่นะคะน้องโมเมอยู่นี่นะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะน้องโมเม สุขสันต์วันเกิดนะคะ อันนี้จะเป็นช้างนะคะจะเป็นช้างแฝดนะคะแม่ๆอันนี้จะเป็นช้างแฝดนะคะ อันนี้จะเป็นช้างแฝดนะคะ โอ้มีแต่ชุดสวยๆหล่อๆเลยนะคะคุณแม่ประมาณ50เชือกนะคะวันนี้นะคะมาร่วมความแสดงยินดีกับน้องโมเมนะคะมาร่วมความแสดงยินดีกับน้องโมเมค่ะดูเจ้าของวันเกิดนะคะคุณแม่เจ้าของวันเกิดนะคะ ใส่ชุดจะสวยเลยนะคะใส่ชุดสวยๆเลยค่ะคุณแม่ <chuckles> มีแต่สวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ อืม อืม ทานอย่างเดียวเลยนะคะน้องโมเมนะคะ <chuckles> อันนี้ควานเขียวนะคะ น้องทูนหัวก็มาด้วยนะคะ <chuckles> สั่งมาหลายด้วยค่ะแม่ๆสั่งมาหลายแห้งค่ะ อันนี้น้องนโมก็มาด้วยนะคะ น้องนโมก็มาด้วยนะคะ <chuckles> <chuckles> น้องนโมก็มาด้วยนะคะ มาร่วมความแสดงยินดีวันเกิดให้กับน้องโมเมนะคะ <chuckles>
ช้างเสียนะถอยถอยถอย
แต่งตัวซะสวยเลยนะคะ <chuckles>
ไปไปกินตั้งลูก อยากไปหาเพื่อน
<chuckles> เข้าไปหาเพื่อนเลยค่ะ
ไปหาหมูแล้ว กินนี่กินนี่อย่าเพิ่งเล่นดิน
อันนี้น้องอะไรคะ น้องนโมนะคะแม่ๆดูน้องนโมน้องนโมชุดสวยมากเลยค่ะแม่ <chuckles> น้องนโมก็มาด้วยนะคะน้องนโมมาด้วยความแสดงยินดีกับน้อง โมเมนะคะนโมนะคะ <chuckles> โอ้นะคะน่ารักน่าเชียวเลยนะคะน้องนโม อืม มีแต่คนงามๆเลยค่ะคุณแม่มีแต่คนงามๆเลยค่ะ <chuckles> น้องทูนหัวก็มาด้วยนะคะคุณแม่จะเป็นน้องทูนหัวก็มานะคะ อันนี้น้องอะไรคะน้องทูนหัวหรือเปล่าคะ ค่ะน้องทูนหัวก็มาด้วยนะคะ <chuckles> น้องทูนหัวก็มาร่วมความแสดงยินดีกับน้องโมเมนะคะ <chuckles> น้องทูนหัวยังไม่มีชุดใส่เหรอลูก <chuckles> <chuckles> ดูความน่ารักของน้องนะคะน้องทูนหัวก็มาด้วยนะคะคุณแม่ <chuckles> สวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณแม่สวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ โมเมกินอย่างเดียวเลยนะคะโมเมกินอย่างเดียวเลย เจ้าของวันเกิดกินอย่างเดียวเลยนะคะ <laughs> อันนี้จะเป็นช้างแฝดนะคะคุณแม่ อันนี้จะเป็นช้างแฝดนะคะ ค่ะคุณแม่ขานู่นน่าจะเป็นน้องยาย่านะคะ น้องยาย่าจะใส่ชุดโทนสีแดง แดงเขียวอ่อนๆนะคะคุณแม่ <laughs> อืม นี่ค่ะน้องยาย่านะคะคุณแม่น้องยาย่าก็มานะคะ <laughs> อืม มีแต่สร้างงามๆเลยนะคะคุณแม่มีแต่ช้างใส่ชุดสวยๆหล่อๆเลยนะคะ โอ๊ยมีตังค์มีตังค์เฮ็ดหยังมีตังค์ มีตังค์หลุด
แทนที่จะไปคุบอุ้มบุญไปคุบเอามีตัง
เออ <laughs> อันนี้
มีตังเพื่อนมาหานะคะ เพื่อนเยอะค่ะ
อืม อืม อุ้มบุญ
เขากลัวนะคะ
เออ
เออตีกันแล้ว
<laughs> เพื่อนนะเพื่อนน้องมีตังค์เยอะเลยนะคะวันนี้นะคะ อุ้มบุญ สาวอุ้มบุญนะคะ
ใจพ่อวุ้นหน่อยสนใจยังจะมีตังค์แถม
<laughs>
นะคะมีตัง
ฮะ อิหยังเกาะ
น้องมีตัง น่ารักจริงๆนะคะ
อิหยังเกาะ
อยากอุ้มกลับบ้านจังเลยนะคะ ดูนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะน้องบุญครองได้มาร่วมแสดงยินดีวันเกิดนะคะขอให้น้องโมเมนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคุณน้องโมเมนะคะ ขอให้น้องโมเมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
โอ้ย
แม่ควานก็จะทำการปิดไลฟ์แล้วนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มาเข้ามากดไลค์กดติดตามให้กำลังใจนะคะขอให้เข้ามากดไลค์กดติดตามให้กำลังใจน้องบุญครองด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องบุญครองจะ <laughs> มาแล้วนะคะ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
สาวเรากินอย่างเดียวจะไม่จ๋ากินอย่างเดียวนะคะ สายกินนะคะ สายกิน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตั้งใจมาก
ป้าปิดหมดเลยเนาะ
ใส่ ตัวเลยสดปิดแจ๊บเห็นไหม อืมแล้วก็เออตกลงแล้วก็สิ้นสุด
ตกลง